สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผมพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับมารายงานโตคือเก่าพี่น้อง <laughs> เข่งเปียลูกพริกเจ้าของ <laughs> มื้อนี้ครับเป็นมื้อหยุดครับได้เวลาได้โอกาสหาของกินแนวกินกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC แนมเห็นครับวัตถุดิบอยู่ข้างหน้านี่ครับผมกะสิเฮ็ดนะครับน้ำพริกกากหมูมื้อนี้นะครับด้านซ้ายมาก่อนครับก็สิเป็นพริกใหญ่พริกแห้งใหญ่ถัดมาครับก็เป็นพริกแห้งจินดา แล้วก็เป็นกากหมูที่ผมเจียวน้ำมันออกไปแล้ว แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีหอมนะครับแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บแล้วก็มีบักขามเปียก แล้วก็มีน้ำมันแน่ที่ผมเจียวออกจากนั้นนะครับจากกากหมูแล้วก็มีผงชูรสนะครับแล้วก็มีกะปิใส่อันกุ้งเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้ผมสิใส่นะครับนั่นพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับต่อไปนะครับผมก็สิเอาพริกแห้งนะครับไปคั่วซะก่อนเอาหัวหอมกระเทียมไปคั่วซะก่อนส่วนบักขามเนี่ยผมก็สิปั่นเอาน้ำมันเนาะครับเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ครับนำผมมาคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมนำกันครับ <laughs> ครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายครับผมกะสินะครับคั่วบักพริกนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เวลาคั่วบักพริกเนี่ยครับเราก็ใส่ไฟอ่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อมันสิสุกก่อนไหม้นะครับผมสิคั่วทีละอย่างบักพริกจินดาแห้ง กับบักพริกไอ้แห้งใหญ่บักพริกหยวกแห้งใหญ่บ่เขาเอิ้น <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันครับผมก็คั่วไปเรื่อยๆครับใส่ไฟอ่อนๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมก็สิคั่วจังซี่ล่ะครับ ไปเรื่อยๆครับจนว่า บักพริกมันสิหอมพุ่นล่ะครับเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากผมคั่วพริกเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะครับเนาะ พริกหยวกใหญ่แห้งกับพริกจินดาแห้งกะเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับผมก็คั่วเรียบร้อยสุกประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องผมก็สิพักพริกไว้ก่อนผมก็สิเอากระเทียมกับหัวหอมครับมาคั่วต่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะนะครับคั่วนะครับครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับหลังจากผมเอาพริกนะครับสองอย่างมาคั่วสุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับผมก็สิเอาหัวหอมกับกระเทียมนี่แหละครับมาคั่วให้มันสุกให้มันหอมนะครับเวลาเฮาเฮ็ดน้ำพริกไปนะครับมันสิได้กินกระเทียมกินหัวหอมนะครับเวลาเฮากินมันสิได้รสชาตินะครับผสมผสานกันนะครับการคั่วนะครับหัวหอมกับกระเทียมผมก็สิใส่ไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ใส่ไฟอ่อนๆคั่วไปนะครับให้มันสุกให้มันหอมนะครับถ้าเฮาใส่ไฟแห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกนะครับไหม้ก่อนสุกก็คือนะครับไหม้ข้างนอกแต่ข้างในมันบ่สุกเนาะครับเนาะนะครับใส่ไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับมันสิได้นะครับสุกพอดีสุกพอดีนะครับได้รสชาติเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องป้องปายครับหลังจากผมเอาหัวกระเทียมนะครับกับหัวหอมมาคั่วก็ได้ประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะครับผมคั่วอยู่กับประมาณ ใส่ไฟอ่อนๆเกือบ30นาทีพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หัวหอมกระเทียมนะครับหอมๆ ประมาณนี้แหละครับต่อไปครับผมก็สิเอาหัวหอมกระเทียมนี่ไปตำนะครับตำหัวหอมกระเทียมแล้วผมก็สิตำพริกนะครับขั้นตอนต่อไปก็ วิธีเฮ็ดเท่านั้นตัวบาทนี่นะครับเอาพ่อแม่พี่น้องป้องไป FC ครับนำผมมาตำหัวกระเทียมตำหัวหอมตำพริกครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไปครับ เอาใส่ครกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อต่อไปก็ตำเท่านั้นตัวนะครับหัวหอมหัวกระเทียมนะครับตำหัวหอมหัวกระเทียมแล้วก็สิตำพริกต่อนะครับเนาะเอานำผมมาพี่น้องนำผมมา FC ครับพี่น้องปองไป FC ครับหลังจากผมตำบักพริกแล้วตำหัวหอมกระเทียมแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับผมก็เอาน้ำมันที่เจียวนะครับกากหมูใส่ลงไปในกระทะนะครับครับต่อไปผมก็สิเอากะปิ กะปินี่ก็มันสิมีกุ้งหน่อยนึงนะครับเนาะใส่ลงไป นะครับ เพราะว่า กะปิมันสิมีความเค็มอยู่ นะครับใส่ลงไปจักช้อนกว่าๆนะครับ ครับ เอากะปิที่มีส่วนผสมของกุ้งใส่ลงไปแล้วก็คั่วไปครับให้มันหอมนะครับ ให้มันหอมจักหน่อย นะครับ ครับ คั่วกะปินะครับ ใส่กุ้งให้มันหอมจักหน่อยนะครับ มันนี้ก็ใส่น้ำตาลนะครับเด้อ น้ำตาล นะครับนี่ครับน้ำตาลตาลปี๊บใส่ไป ใส่น้ำตาลปี๊บไปพ่อแม่พี่น้อง นะครับ หลังจากใส่ กะปิในนะครับไปแล้ววันนี้ก็ใส่ น้ำตาลปี๊บไปคันไผบ่มีน้ำตาลปี๊บก็เอาน้ำตาลทรายก็ได้เด้อครับเด้อ ละลายให้ น้ำตาลปี๊บมันละลายครับถือความร้อน ครับ ผมก็เฮ็ดยากในจับกล้องข้างหนึ่งก็มัน <laughs> มือซ้ายจับกล้อง นี่ครับ ครับ บัดนี้ครับเฮาใส่ กะปิ ลงไปครับที่มีกุ้งบัดนี้เฮาก็ใส่อันนี้ลงไปครับ นี่ครับ ตัวนี้หัวหอมกับกระเทียมที่เฮาตำแหลกแล้วก็ใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้อง นะใส่ลงไป เนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ มันผสมเข้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หอมเป็นหยังบัด คนให้มันเข้ากัน นะครับเนาะ คนกะปิที่มีกุ้ง ผมก็สิเฮ็ด พอดีมื้อนี้ มือซ้ายจับกล้อง <laughs> ขั่วให้มันเข้ากัน นะครับ ใส่แล้วบัดนี้ก็ เฮาก็ นะครับ ใส่กากหมูลงไปพ่อแม่พี่น้องนี่ครับกากหมูนี่ ครับน้ำพริกกากหมูใส่กากหมูลงไป คั่วครับ ให้มันเข้ากัน ผมก็สิเฮ็ดยากแหน่แป๊บนึงเพราะว่ามือซ้ายจับกล้อง บ่มีคน จับกล้องให้ ครับเฮาก็คนให้มันเข้ากันเนาะ ระหว่าง ตำพริกนะครับเอาใส่ไปแล้วครับบัดนี้ครับ เอาก็ใส่พริกลงไปครับนี่ครับพริกครับที่เฮาตำคั่วตำแล้วใส่ลงไป นะครับ ใส่ไปอย่าใส่เบิดคามันเผ็ดแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นะครับ ครับใส่ไปแล้วบัดนี้ก็นี่ครับ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ พอน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปแล้วบัดนี้ มื้อนี้ผมใส่ชูรสนี่ครับชูรส1 2ใส่2ช้อน นะครับ รูปแบบก็สิออกมาจังซี่แหละครับน้ำพริกกากหมู มื้อนี้ผมจับกล้องมือซ้ายมือขวา <laughs> คนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องแล้วก็แล้วจังไดผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อ ครับพี่น้องปองปายครับหลังจากผมเฮ็ดน้ำพริกกากหมูแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็สิมากินโชว์ตัว <laughs> มื้อนี้ก็มือนี่ก็สองข้างนี่ผมก็ล้างเรียบร้อย
ไม่ ว่าแม่ไป
สิเอามือกินเด้อครับมื้อนี้ <laughs>
เอาเสื้อมาก่อน
นี่ครับหน้าตาครับ น้ำพริกกากหมูครับที่ผมเฮ็ดมาครับนี่ครับ
เรา
สีสันเป็นตะกินบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่
เราไปลง
ครับ
ออกซิเจนฝ่ามือ
ผักแก้มครับผมก็ซื้อมาหลายอย่างครับแตงกวา ชะอมต้นหอม ผักกาด
เจนฝ่านิ้ว
นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับผมก็เอามาอยู่เอามากินแก้มมื้อนี้ ผลไม้ก็มีส้มมีชมพู่ <laughs> อัดเต็มอัตราศึกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ครับ คำแรกแหกหมานนะครับคำแรกแหกหมาน สำหรับน้ำพริกนะครับมื้อนี้ผมเฮ็ด
นอนอยู่ห้อง
บอกวิธีให้พ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ได้เบิ่งกันแล้วเนาะครับเนาะใครอยากก็เฮ็ดกินเด้อ อ่ะเอาหลายเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ
แม่อยู่ว่า
คำแรกแหกหมานนะครับ คำแรกแหกหมานที่ทำน้ำพริก นะครับน้ำพริกกากหมูนะครับสิลองชิมเบิ่งคำแรกมันเป็นจังไดเอาแตงกวาครับแตงกวา ครับ คำแรกแหกหมานครับนี่ครับ คำแรกแหกหมานคำใหญ่ๆ
มันไม่ได้หลายธรรมดาแม่มันหลาย เต็มโต๊ะอยู่ อืม
รสชาติที่ผมเฮ็ดนี่มันสิมี
ไม่เป็นอย่างไร
ผมใส่ กะปิเนี่ยมันสิเค็มจักหน่อยหวาน
เออ
นะครับ
ฮะ
มีความเปรี้ยวของ มะขามเปียก
พ่อว่าหยัง
หวานของน้ำตาลแล้วก็มันของ กากหมู
พ่อว่าหยัง
สุดยอดครับสูตรพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับ ไปเฮ็ดกินได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อัดคลิปวิดีโอ
คำแรกก็แล้ว ครับ เหนือนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับผมล้างมาแล้ว
โทรมาหาแม่บ่
กันกินข้าวกับแจ่วเนี่ยครับใส่มือมันสิแสบเขาวะ <laughs> ครับขออนุญาตใส่มือเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โทรไปหยัง
ขออภัยอะไรนะครับ น้ำพริกกากหมูครับคำใหญ่ๆครับ
อืม
กินข้าวด้วยมือนี่มันสิแสบบ่ต้องใส่ซ้อน
อิหยังก็
<laughs> ต้องยกนิ้วให้พ่อใหญ่หวังครับรสกลมกล่อม
ผู้ใดขับรถ พี่นางขับ
เปรี้ยวนิดนึง หวานนิดนึงเค็มนิดนึง
แล้วพี่นางขับเอา
รสยอด
อืม
ครับ มะเขือนะครับเกลือมันก็ซื้อมาแจ่วครับ เกลืออ่อนๆ สุดยอดครับนี่ครับคำใหญ่ๆครับกินกับมะเขือ
อืม เพิ่นก็อุตส่าห์ลางานได้เพิ่นก็สิเอาของทุกอย่างเตรียมไว้ให้ลากลับบ้าน
สุดยอดแซ่บ
อืมเพิ่นอุตส่าห์ลางานได้2 ปีกว่าบ่ได้กลับบ้านเพิ่นลางานได้แล้วเตรียมทุกอย่างไว้ให้ อืม
ครับกินกับผักชะอมนะครับเนาะหรือผักชะอม มาซื้อมานี่ ได้พ่อแม่พี่น้องกลับบ้าน
หลังปีใหม่แม่ค่อยกลับ
ต่างจังหวัดใดยังมากินแน่นอน <laughs> ข้าวสอกข้าวสาร ข้าวใหม่เนาะ มาแบ่งผมหน่อยเด้อ <laughs> คำใหญ่ๆครับกับผักชะอมนี่ครับน้ำพริกกากหมูนะครับ คำใหญ่ๆ มือล้างก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไผมาเบิ่งทีหลังมือล้างก็ทำความสะอาดแล้วเด้อนี่ครับ
ลาก็อย่าลืมว่าลาไปตรวจเลือด
น้ำพริกกากหมูกินกับเช้าผักชะอมนะครับแซ่บๆ
ก็เลยเอิ้นหมอ ไปกับอี อืม เพิ่นพากัน งดข้าวงดน้ำงดอาหาร มื้ออื่นไปเจาะเลือด
กามื้อนี้ผมก็สาธิตวิธีเฮ็ดนะครับน้ำพริกกากหมูให้พ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC เบิ่งนะครับใครอยากเฮ็ดก็ ไปเฮ็ดกินนะครับบ่ผิดหวังดอกนะครับเด้อ มื้อนี้ครับผมก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ครับที่ติดตามคลิปของผมเนาะนะครับให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่นะครับอย่าลืมนะครับเด้อให้กดไลค์กดแชร์กดรูปกระติ๊งติ้งตองให้พ่อใหญ่หวังนะครับมื้อนี้ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ